ขอต้อนรับเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ทีมงานของเราต้องการจะออกแบบสติกเกอร์ติดหน้าตู้โฉมใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม เรื่องก็มีอยู่ว่าลายเก่าหาไม่เจอนะครับจำเป็นจะต้องทำการออกแบบใหม่นะครับ ก็วัดสัดส่วนหน้าตู้นะครับ ตู้นี้เป็นตู้ล้างอัดฉีดหยอดเหรียญนะครับผมดังนั้นนะครับเพื่อต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราก็เลยตัดสินใจออกแบบลายสติกเกอร์ใหม่ เปลี่ยนตัวอักษรใหม่กันดีกว่านะครับ วันนี้แอดมินเปิ้ลรับหน้าที่นะครับ ออกแบบสติกเกอร์พร้อมการจัดวางตำแหน่งเพื่อให้ลงตัวนะครับ นี่เข้ามาซูมดูเลยครับ แอดมินเปิ้ลใช้ Photoshop นะครับ อันนี้ก็เพิ่มโลโก้ของอีสานเวนดิ้งเข้าไปด้วยนะครับผม ก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ มีตัวอักษรใหม่ลายใหม่ช่องไฟใหม่ลักษณะใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าต้องรีบส่งมอบก่อนสิ้นปีครับผม ตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของอีสานเวนดิ้งและโลโก้ของวงตะวันเทคโนโลยีครับ ลายนี้เป็นของเราแน่นอนนะครับ สังเกตได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ดับเบิลยู ที ดับเบิลยู เทค ดอท คอม ครับผมตรงนี้ไม่ลืมนะครับที่จะต้องมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด ศูนย์ นะครับสำหรับ channel ของเราจัดช่องฟงช่องไฟซะละเอียดยิบขนาดนี้นะครับ งานอื่นยังไม่ทำกันขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้ของชอบของแอดมินเปิ้ลครับผมอ่ะได้มาแล้วครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ ก็สั่งร้าน inkjet นะครับทำให้นะครับ ก็ต้องไปรัดคิวเขานะครับ เนื่องจากว่าเรางานด่วนนะครับ ก็ได้มาตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเพื่อแปะกับหน้าตู้ครับ นี่วัดขนาดแล้วก็แปะแปะแปะไปเลยนะครับสำหรับการแปะนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องใช้ฟอกกี้นะครับ ฉีดน้ำเพื่อให้ สะดวกในการกะระยะแล้วก็ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ใช้วิธีผ้านะครับผ้า ลูบนะครับรูปสำหรับไล่ฟองอากาศนะครับนี่นี่ติดท่านบนติดด้านบนก่อนนะครับแล้วก็นี่นี่นี่ไล่ไล่ไล่อากาศนะครับก็ได้สองส่วนแล้วครับต่อไปเป็นส่วนที่สามขอย้ายกล้องครับขอย้ายกล้องนะครับนี่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ พ่นน้ำไปเรียบร้อยนะครับจัดวางให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำท่าทำทีลอกลอกแปะแปะครับผมจัดวางให้ถูกใจแล้วก็เอาผ้าลูบนะครับเพื่อกดไล่ฟองอากาศครับผมตอนนี้ก็เหลือตำแหน่งเดียวนะครับก็คือตำแหน่ง ในช่องนะครับเนื่องจากแอดมินเปิ้ลออกแบบมาพอดีเบ้านะครับจำเป็นจะต้องตัดนี่ครับเข้าตรงหัวมุมนะครับมันจะได้เข้าช่องอย่างสะดวกนะครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้แปะทุกชิ้นทุกส่วนแล้วนะครับตรงเข้ามุมก็ตัดหัวมุมครับ ทุกป้ายนะครับตรงนี้ก็เราก็จะมีช่องสำหรับโผล่สำหรับตัวเลขนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดเลยนะครับตัวนี้เป็นช่องสำหรับแจ้งจำนวนเงินนะครับ ที่หยอดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับปุ่มกดนี่นี่นี่กรีดเลยครับกรีดเลยกรีดเลยนะครับ ตามด้วยช่องสำหรับเครื่องหยอดเหรียญนี่นี่นี่ สุดท้ายคือช่องสำหรับ ท่อนะครับร้อยสายโฟมร้อยสายเติมลมแล้วก็ร้อยสายเป่าลมครับผมนี่ครับตามนี้ครับครับผมนี่ก็คือโฉมสำหรับสติกเกอร์ลายใหม่ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ครับผมขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ